OTOP Academy ของดีอ่าวไทย เพื่อการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ประกอบด้วย จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ควบคู่ไปกับการพัฒนาผู้ประกอบการและผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่มาตรฐานสากล เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไทย ระหว่างการท่องเที่ยวกระแสหลักกับการท่องเที่ยวชุมชน ในลักษณะการเชื่อมโยงเส้นทางสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมธาตุเจดีย์ในพื้นที่ 5 จังหวัด การพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การฝึกอบรมหลักสูตร นักขายออนไลน์ การเป็นเจ้าของบ้านที่ดี นักเล่าเรื่องชุมชน ชวนมาเที่ยวบ้านฉัน
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวพุทธทั้งหลายนะครับที่มีศรัทธาต่อหลวงปู่ทวดนะครับท่านเป็นพระผู้ใหญ่ของจังหวัดสงขลาของพวกเราในอดีตที่ผ่านมา และหลายท่านก็เคารพนับถือท่านอยู่นะครับ ก็อยากเชิญชวนพวกเรานะครับเข้ามาตามรอยหลวงปู่ทวดนะครับ นั่นก็คือท่านมาถึงสถานที่เกิดของท่าน สถานที่ฝังรกของท่าน สถานที่ที่ท่านเคยอยู่สมัยตอนเด็กๆ สถานที่ท่านเคยบวชเรียน วัดที่ท่านเคยจำพรรษาอยู่ก่อนที่ท่านจะจาริกไปปฏิบัติธรรมหรือไปปฏิบัติหน้าที่ที่กรุงศรีอยุธยาและท่านก็จาริกกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระโคะนะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านก็ได้จากพวกเราไปนะครับ เพราะในเส้นทางเหล่านี้เป็นเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดที่อยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามานะครับ ในเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยหลวงปู่ทวด จริงๆ นอกจากในคาบสมุทรสทิงพระแล้วเนี่ยก็จะมีเส้นทางหลวงปู่ทวดอีกส่วนหนึ่งนะครับในเขตชายแดนไปจำพรรษาอยู่ฝั่งมาเลเซียนะครับ และท่านก็เดินทางจาริกบุญกลับมาในเขตอำเภอสะบ้าย้อยก็ดีอำเภอนาทวีก็ดีจนถึงที่วัดช้างให้ปัตตานีก็ดีนะครับ ก็จะมีเส้นทางอีกเส้นหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะที่วัดถ้ำคูหานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านเคยแวะ ท่านที่สนใจในเรียกเส้นทางศักดิ์สิทธิ์หรือเส้นทางศรัทธาเหล่านี้ท่านก็สามารถมาเที่ยวตามรอยหลวงปู่ทวดได้ นอกจากนั้นท่านก็ได้บูรณะเจดีย์องค์ใหญ่ไว้ที่วัดพระโคะซึ่งให้พวกเราได้มาสักการะบูชา หลวงปู่ทวดเองท่านก็มีปฏิสัมพันธ์กับ วัดเขาอ้อพัทลุง หรือวัดเขียนบางแก้ว จริงๆเดิมตรงนี้มันอาจจะเคยเป็นเมืองเดียวกันในอดีตที่มา ไม่ว่าจะเป็นเมืองพัทลุงเมืองสทิงพระ ปูระอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นเมืองเดียวกัน ก็จะมีเส้นทางสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน รวมถึงนครก็ดีเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดที่สนใจในเส้นทางก็เรียกว่าเส้นทางศักดิ์สิทธิ์เส้นทางศรัทธาทั้งหลายก็สามารถจะมากราบนมัสการพระธาตุเจดีย์ทั้ง 5 องค์ได้นะครับ ขอเชิญชวนครับ